ในช่วงเข้าพรรษาของทุกปี หากจะพูดถึงจังหวัดหนึ่ง ที่ทั้งประเทศจับตารอความยิ่งใหญ่ทางวัฒนธรรม แน่นอนครับ ต้องนึกถึงอุบลราชธานี เมืองแห่งแสงแรกของสยาม และเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก แห่เทียนพรรษา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าวทันโลก วันนี้เราจะพาไปรู้จักเบื้องหลังตำนานที่งดงามที่สุดของภาคอีสาน ประเพณีแห่เทียนพรรษาแห่งจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่จุดเริ่มต้น วิวัฒนาการ ความศรัทธา จนถึงอนาคตที่น่าจับตามอง ก่อนจะมีขบวนแห่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่อยู่เบื้องหลังคือความเชื่อในพระพุทธศาสนา ประเพณีถวายเทียนพรรษา มีจุดเริ่มต้นในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติให้พระภิกษุหยุดจาริกในฤดูฝน เรียกว่าการจำพรรษา และเนื่องจากในอดีตไม่มีไฟฟ้า ชาวบ้านจึงถวายเทียนเพื่อให้แสงสว่างในวัดตลอด 3 เดือน การถวายเทียนจึงกลายเป็นกุศโลบายสำคัญ ที่ผสมผสานศิลปะ ความเชื่อ และศรัทธาอย่างลึกซึ้ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป เทียนพรรษาไม่ใช่แค่เล่มธรรมดาอีกต่อไป ชาวอุบลเริ่มแกะสลักเทียนด้วยลวดลายที่วิจิตรการตา เริ่มมีการรวมตัวของช่างฝีมือระดับครูบาอาจารย์ ผนึกกำลังสร้างขบวนเทียนที่สะท้อนเรื่องราวพุทธประวัติ วรรณคดีและประเพณีท้องถิ่น ความงามของเทียนพรรษาจึงไม่ใช่แค่เพื่อบูชา แต่กลายเป็นศิลปะระดับสูง เทียนหนึ่งต้นใช้เวลาทำหลายสัปดาห์ บางต้นสูงกว่า 4 เมตร และมีรายละเอียดนับหมื่นจุด สิ่งที่ทำให้ประเพณีนี้ไม่เหมือนที่ไหน คือความร่วมแรงร่วมใจ ทุกชุมชนในเมืองอุบลจะมีขบวนของตนเอง ทั้งโรงเรียน วัด หมู่บ้าน ผู้คนตั้งแต่เด็กถึงผู้สูงวัย ต่างมีบทบาท ตั้งแต่การปั้นเทียน ขัดลาย ขึ้นโครง จนถึงการจัดขบวน นางรำ กลองยาว และดนตรีพื้นบ้าน วันที่แห่เทียนทั้งเมืองจะปิดถนนหลักเพื่อให้ขบวนผ่าน ท่ามกลางเสียงเชียร์และสายตาจากนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ จากงานท้องถิ่นเล็กๆ ทุกวันนี้ประเพณีแห่เทียนพรรษา กลายเป็นเทศกาลระดับนานาชาติ มีการจัดแสดงนิทรรศการ ศิลปินต่างชาติเดินทางมาร่วมแกะเทียน เทศบาลเมืองอุบลยังผลักดันให้เข้าชิงเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของยูเนสโก ความสวยงามของเทียนอุบลยังถูกนำไปจัดแสดงในต่างประเทศเช่น ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส หรือแม้แต่ที่พุทธคยา อินเดีย แต่ทุกสิ่งมีความท้าทาย การสร้างเทียนแกะสลักต้องใช้ฝีมือและแรงงานจำนวนมาก คนรุ่นใหม่เริ่มน้อยลงในการสืบทอดศิลปะนี้ บางช่างแกะเทียนเผยว่า เรากลัวความรู้จะตายไปพร้อมรุ่นเรา ดังนั้นจึงเกิดโครงการ สืบศิลป์แสงเทียน เพื่อสอนเด็กๆ รุ่นใหม่ มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเช่น การออกแบบลายเทียนด้วยคอมพิวเตอร์ หรือ VR ให้นักท่องเที่ยวสัมผัสงานได้ตลอดปี สุดท้ายแล้ว ไม่ว่ารูปแบบจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหน สิ่งที่ยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนเลยคือ พลังแห่งศรัทธา แสงของเทียนไม่ใช่แสงสว่างทางกาย แต่เป็นแสงนำใจของชาวอุบลและชาวพุทธทั่วประเทศ ทุกหยดน้ำเทียนที่ไหลหลั่งบนลวดลาย คือหยาดเหงื่อของผู้คน ทุกเสียงปรบมือ คือการสืบต่อพลังแห่งวัฒนธรรมไทยที่ไม่มีวันเลือนหาย หากคุณยังไม่เคยเห็นขบวนแห่เทียนอุบลราชธานี ผมขอแนะนำให้ไปสักครั้งในชีวิต คุณจะได้เห็นแสงแห่งความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ และศิลปะแห่งการเสียสละที่ซ่อนอยู่ในทุกต้นเทียน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ทางวัฒนธรรมไทยอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ